สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้นะคะมีรถมานำเสนอเลยนะคะเป็นรถที่ขายดีอีกแล้วนะคะลูกค้า สำหรับนะคะรถ Toyota Vios คันนี้นะคะลูกค้าเป็นเครื่อง 1.5e ปี 2012 ราคาของเขาเสนอขายอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะยังไม่ได้เก็บงานนะคะยังไม่ได้ชงนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะใครอยากได้ผ่อนต่อเดือนประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะไม่เกิน 5,000 ค่ะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับ Vios คันนี้เป็นสีขาวนะคะลูกค้าและนะคะรถคันนี้รายได้นะคะ 12,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวดด้วยนะคะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะลูกค้าวันนี้เปลี่ยนการรีวิวนิดนึงนะมาดูนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวรอบๆตัวรถนะคะแหม่มพาไปให้ดูเลยนะคะไปให้ชมนะคะก่อนที่จะไปชมรถคันนี้ค่ะลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะเบอร์นี้ add Line เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะเครื่อง 1.5e ปี 2012 คันนี้นะคะเป็นบอดี้สีขาวนะคะเป็นบอดี้ที่ใครกำลังมองหาอยู่เลยนะคะลูกค้ารถคันนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะทะเบียนรถนะคะจะเป็นคอระฆังบอใบไม้ 9688 เป็นกระจังหน้าโฉมหน้าหมูนะคะคันนี้นะคะลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะในส่วนของดวงไฟนะคะไฟคันนี้เดี๋ยวเราทำการขัดมาให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าและยังไม่พอคันนี้ยังด้วยได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้อีกด้วยนะคะเรามาดูกันต่อเลยในส่วนของยางนะคะยางดอกยางปีใหม่ๆเลยนะคะและเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะนี่เลยอยู่ข้างตัวรถหนังสือ VVTi นะคะกระจกจะเป็นสีขาวนะคะลูกค้าติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยรอบคันกันสาดติดให้พร้อมนะคะได้คันนี้ไปสวยๆเลยนะคะลูกค้าล้างอย่างเดียวขัดสปาบอกเลยสวยนะคะลูกค้ามาดูกันต่อนะคะลูกค้าในส่วนของนะคะที่จับค่ะที่จับจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยยางบอกเลยว่าใช้แบบดอกยางเต็มๆนะคะใช้กันยาวๆนะคะรถสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้าบอกเลยว่าคัดเกรดทุกคันแน่นอนนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะลูกค้าในส่วนของไฟท้ายนะคะไฟท้ายนะไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะยังไม่พอลูกค้ายังได้เซ็นเซอร์ให้อีก2จุดนะคะ Vios คันนี้สวยๆเลยนะคะติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยรอบคันนะคะการเติมน้ำมันของเขาค่ะจะเติมในส่วนของแก๊สโซฮอล์9195นะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยๆใหม่กริปนะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะลูกค้าภายในรถกันบ้างนะคะอ่ะมาขออนุญาตเปิดทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะ เบาะคันนี้นะเป็นเบาะหนังสีครีมด้วยนะคะลูกค้าอย่าตกใจนะคะอุ้ยบอกเลยว่า สะอาดนี่บอกเลยนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปขึ้นนั่งบนรถนิดนึงระบบเป็น central lock นะคะเป็นสีเบจตัดกับสีครีมนะคะโครงสร้างของเขา body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าขออนุญาตเข้าไปนั่งเลยนะคะ ในส่วนของนะคะนี่เลยนะคะเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า ฟังสบายๆ FM นะคะลูกค้าเบาะเลยเบาะให้ดูนิดนึงเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะสีครีมนะคะและนะคะนี่เลยนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถสวยๆอ่ะให้ดูผนังนิดนึงผนังไม่สกปรกด้วยนะคะรถคันนี้เนาะพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะคะนี่เลยนะคะระบบเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะรถสวยๆนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ ที่ใส่น้ำบัตรมีให้พร้อมตรงนี้มีที่ใส่แก้วให้แบบด้วยนะคะ มาดูในส่วนของผ้ายางอุ้ยเห็นเท้าแบบตกใจนี่ค่ะลูกค้ามีให้พร้อมเลยทั้งหมด4พื้นนะคะนี่เลยระบบเขาเรียกว่าอะไรสวยๆนะคะรอบๆตัวรถสวยทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าบอกก่อนนะว่าคันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะออกรถวันนี้นะคะลูกค้าบอกเลยผ่อนออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะลูกค้ารถสวยๆนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะที่เก็บอุปกรณ์มีให้พร้อมนะคะระดับความสูงนั่งได้เลยนะคะลูกค้าหัวไม่ติดถึงพื้นเนาะสำหรับรถคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในภายนอกแล้วนะคะขออนุญาตพาไปดูค่ะลูกค้าอ่ะในส่วนของที่เก็บสัมภาระมันยังไม่เปิดให้ดูเนาะเดี๋ยวที่เก็บสัมภาระสักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดที่เก็บสัมภาระกันนิดนึงนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ เปิดมาแล้วนะคะที่เก็บสัมภาระภายในเก็บของเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะน็อตทุกตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านขวานี่ให้ดูสังเกตรอยอาร์ตเป็นอาร์ตอยู่ครบนะคะขวาซ้ายนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะที่เก็บนะค่อนข้างที่จะแบบใส่ได้เยอะเลยนะคะเก็บเข้าเก็บของได้เยอะนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ อ่ะเราไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของยางอะไหล่ยางอะไหล่นี่แบบเดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดนิดนึงนะคะลูกค้าสำหรับยางอะไหล่นะอุปกรณ์พร้อมแม่แรงถุงข้อมือมีครบนะคะรถสวยๆรถเดิมๆทั้งคันเลยโครงสร้างเดิมๆนะคะที่แบบให้ดูนะคะลูกค้านี่นะคะลูกค้าไม่มีการชนหนักแต่อย่างใดเลยนะสำหรับรถคันนี้นะคะมาดูกันต่อนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะลูกค้าวางโทรศัพท์สักครู่ค่ะ มาดูกันต่อนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะเครื่องยนต์เป็น VVTi นะคะเป็นรถยนต์เดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะ warranty ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะไม่เคยเกิดประสบอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์ตนี่ค่ะมอกนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้แผ่นกันความร้อนมีให้พร้อมนะคะน็อตทุกตัวให้ดูนะคะไม่เคยขยับเลยนะคะไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่อยากได้รถคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ เป็นเครื่อง 1.5e ปี 2012 คันนี้นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้ก็สามารถซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะ ดอกเบี้ยนะคะของเราเป็นไรดอกเบี้ยปกตินะคะสำหรับรถปีนี้เนาะ และนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อรถได้นะคะเอฟฟาสภายใน 1 ชั่วโมงนะคะสำหรับพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ เพียงคุณมีบัตรประชาชนค่ะ ทะเบียนบ้านค่ะ สลิปเงินเดือน 3 เดือนค่ะ และ4 statement ย้อนหลัง 6 เดือนก็สามารถซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะ รถสวยๆคัดทุกคันนะคะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของภาษีพรบเราแถมให้ฟรีนะคะ ลูกค้าฟรีบริการฉุกเฉิน 1 ปีฟรีน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะสำหรับนะคะรถ Toyota Vios นะคะเป็นเครื่อง 1.5e ปี 2012 เสนอขายอยู่ที่ 249,000 บาทค่ะ ออกได้ทุกอาชีพติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะมาปรึกษาแม่มก่อนได้เลยนะคะให้คำปรึกษานะคะลูกค้า เช็คเครดิตไม่เสียเงินนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอาชีพเกษตรกรค้าขายนะคะธุรกิจส่วนตัวออกได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะบริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงนะคะ ลูกค้าถึงนะคะ6โมงเย็นเลยไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อแหม่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่องทางแหม่มจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะ เบอร์นี้ add Line เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ติดต่อน้องแหม่มได้ตลอดนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้แหม่มขออนุญาตฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ รายได้ 12,000 บาท ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ